โคลพาลเมอร์เนี่ยทำไมหาย
ฟอร์มมันดู drop ไป
เป็นเป็นเพราะฟอร์มมัน drop ไปหรือว่าเป็นเพราะว่าแผนการเล่นของเชลซีไม่ได้กับเขาหรือว่าเพื่อนร่วมทีมงงกับเขาอะไร
คือแผน แผนก็มีส่วนนะ เพราะว่าเจ้าตัวเคยออกมาบอกว่าถูกจับเล่นผิดตำแหน่งบ้าง
อืม
แต่จริงๆ ไม่ใช่เหตุผลหลัก เหตุผลหลักผมว่าอย่าลืมว่าโคพาเมอร์อายุแค่
อืม
ยี่สิบสอง เอง ยังเป็นดาวรุ่งนะครับ เพราะฉะนั้นโคพาเมอร์ผ่านในช่วงที่ดี
อ่าช่วง peak อ่ะ
ในช่วงปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกที่ซีซั่นสองเนี่ยนักเตะเริ่มถูกจับทางได้
อืมอืมอืม
แล้วก็จุดหนึ่งคือโคพาเมอร์เล่นทุกเกมเลย ผมว่าหนึ่งล้าด้วยสองคือด้วยวัยอ่ะวัยในในในอายุเท่านี้มันมันเรื่องความเสถียรเนี่ยแหละสำคัญ
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียในช่วงที่โคพาเมอร์ฟอร์มตกเนี่ยมันยังมีเปโดเนโตมันยังมี
อ่า อ่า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 
แจ็คสันยังมีมาดูเอเก้คอยสลับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าคือถ้ามองในแง่ดีเลยนะมันมองในมุมว่าในเมื่อโคพาเมอร์เล่นไม่ได้ตัวอื่นๆก็ควรจะเล่นได้
อ่าอ่า
เพราะว่าอย่าลืมเชลซีไม่ใช่ไม่ใช่โคพาเมอร์ เอฟ ซี อ่ะเพราะฉะนั้นตัวอื่นมันก็จะคอยช่วยเหลือ
อ่า
ซึ่งถามว่าโคพาเมอร์ฟอร์มตกไหมอันนี้ต้องยอมรับว่ายิ่งถ้ามองจากประตูกับแอสซิสต์เนี่ยตกแน่นอน แต่ถ้าในระหว่างเกมเนี่ยการจ่ายบอลเทคนิคหรือว่าการชะลอเกมการคือยังมีประโยชน์
อืม Impact กับเกมอะไรต่างๆนะ อืมอืมอืม
ยังมีประโยชน์แต่ถ้ามองเรื่องแอสซิสต์กับประตูมันลดลงจริง
คือเอาเป็นว่า
อยากให้นึกภาพซีนเหมือนตอนแมนยูบรูโน่ฟอร์มตก
ก็คือ
แต่ขาดไม่ได้
อ่าใช่บรูโน่บรูโน่ฟอร์มตกก็คนอื่นช่วยไม่ได้ไง
ลักษณะเหมือนกัน ใช่
มันไม่เหมือนกันตรงนี้